อีกสิบเก้าครั้งนะครับทีละหนึ่ง Zani Zani อาร์ วี ฮะ เอาละเอาละเอาละ เอาละสวัสดีผู้ชมคนดู ที่ไม่มีเหมือนเดิม ก็วันนี้เกม Wuthering Waves อัปเดตนะครับ มีตู้ใหม่เข้ามา ผมจะมาสุ่ม แต่ตอนที่เพจก็มีแค่นี้ แต่ว่าใจเรามันได้ไง การันตีก็ไม่มีเพราะนี่ นี่ หนึ่งครั้งท้วน ผมจะสุ่ม หนึ่งถึงยี่สิบแรกผมจะกดทีละรอบ ตอนนี้มีสิบสามนะ อีก เจ็ดลบหนึ่งเนี่ยเป็นอีกหกเนาะ หกร้อยหกสิบหก ซื้อมาก่อน แต่วันนี้ดิ เออร้านค้า ว่าตรงนี้ก็ซื้อได้นะ ไว้ก่อนไว้ก่อนไป นี่ลดราคาอะไรวะ เดือนนี้เหรอเดือนนี้เดือนใหม่ใช่เหรอ ใช่มั้ง อะไรอ่ะ เสียงเกมที่อะไรดังตุบตุบตุบ ไม่ทุกทีเดือนใหม่ไม่ได้ห้าอันนี่ อืม เอาได้เจ็ดอัน เจ็ดอันเจ็ดสิบ กูมีไม่พอ อ่ะกูมีพอกูมีพันเอาดิ อันนี้ได้อะ อันนี้เดี๋ยวก็ มา จัดเลยอีกสิบเก้าครั้งนะครับทีละหนึ่ง Zani Zani อาร์ วี ฮะ
うんうん、目はどいて。あんこも見たい。うん。ブラックショアのあんこだよ。
ไอ้เชี่ยกูมีการันตีแล้วเชี่ยเดียว ควายนี่ สองโล เวอร์ กูมีการันตีนะเนี่ย เอ้ย เวอร์จัด นี่รอบที่หนึ่งนะ ผมจะเร็วๆเลยยี่สิบรอบหนึ่งสอง เอ่อดูดูสี สีม่วง เวอร์ เชี่ยแล้วเมื่อกี้เป็นสาดีนะ สาม สี่ เชี่ย ห้าโคตรแบบสุดจัดอะหกกูกูไม่หวังอาวุธเลยแต่แบบแต่ว่าอันนี้น่าจะลึกเจ็ดไม่หวังอาวุธแต่กูก็ได้ตัวคือมันเหลือยี่สิบกว่าวันนี่ถ้าเล่นไปมันก็ได้แปดเก้าเข้าที่สิบ <coughs> เชี่ยสิบเอ็ดสิบสองกูอ่านอย่างไรเฮียเอออะไรโอ้ยสวยตัวนี้เล่นตอนสิบสามโคตรสุดอะสิบสี่ไม่คิดไม่คิดไม่ฝันห้าแต่มันได้ถึงช่วงเวลาที่ต้องจ่ายคืนตอนนี้ก็ได้เล็กหน่อยสิบหกโอ้ยเสียงอู้อี้จัดสิบเจ็ดอุ้ย anniversary เหรอครบรอบเหรอครบรอบของไอไอไอเนี่ยเซียวเซียวล่างโตสิบเจ็ดใช่ไหมสิบแปดโอเคสิบแปดไม่อะไม่ง่ายแล้วแหละสิบเก้าหกพันได้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าพันเก้ายี่สิบสามโอเคขอคิดเลขแบบนะห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสามหารร้อยหกสิบได้สามสิบเจ็ดนะก็จะเป็นห้าสิบเจ็ดโลก็เป็นหกสิบนั่นแหละก็ซื้ออีกสามเม็ดชิวๆจัดไปสามสิบโอ้โห
いつものおしゃべりタイムね。今回。
นี่ตัวเดียวเหมือนเดิม สี่สิบ ไป ไม่อยากข้ามอ่ะ อะไรจะขนาดนั้นนะ
いつものおしゃべりタイムね。
เออนี่ก็ตันละ สองตัวนี้ละ สี่สิบแล้วเมื่อกี้สี่สิบ ห้าสิบ โอ้โห แล้วมันออกมาตัวที่สองตลอดเลย
いつものおしゃ
เหลือไปสามก้อน หรือสี่ ไม่สี่ละ มันไม่มีอะไรนะซื้อไป ไปล้างเกลือหน่อยเลย ฮะ เอาจี ไม่มันเป็น หมัดใช่ไหม แล้วกูเลือก เดี๋ยวนะ อืม ไม่เป็นไรหรอก เสือกออกเชี่ย โอเคโซนี่หกสิบ ลึกมาก อันนี้ไม่น่าออก แล้วเมื่อกี้อ่ะ กูลืมเปลี่ยน อันนี้มาใช้มันมันก็ยังดีกว่าปะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวก็หาของม่วงไปใส่ ถ้าไม่ได้ แต่ก็ได้ก็น่าจะดีเท่ นึกว่าจะดวงโหดได้ หกสิบ เนาะ หาเพชรแป๊บ มาตอนนี้มียี่สิบอัน คือมันต้องได้แหละหกสิบ ตอนนี้เจ็ดสิบ ไม่เป็นไรกูว่า เอ๊ะ อาวุธเนี่ย หาอะไรใส่
はあ、
เต็มแล้วลูก
いつものおしゃべりタイムね。今回のお悩みは。
เอาหลับเลยตื่นเลย โคตรขี้โม้ เอฟเฟกต์มันขี้โกงกว่าคนอื่นจังวะ
さてと、仕事を始めようか。
อืม ดีครับดี ความหวังริบหรี่ <laughs> สักดอกไป เอื้อ นายเองก็เป็นได้นะ ฮีโร่ ฮีโร่ กดไป โอ้ย คนทุกคนมีความหวังเลย นี่เอามาใส่
戦いに夢中
เอ้ยเมื่อกี้อะไร ครับ
戦いに夢中になりすぎると。
กดอะไรนะ L เออ ยืนคนเดียวเลย เช็ดเก้ โอ้โห
まあ、これも仕事のうちだよ。正義はいずれ。
เอ้ย
ああ、
เอ้า
まだ仕事があるというのに。
มันคืออย่างเคาน์เตอร์เหรอ
まあ、これも仕事のうちだよ。やわな攻撃だ。
เอ้ย
来い。
อ่า
そんな。少し遊んでやろう。さあ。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 時間の無駄だな。
フォトンシンセシス。いけますわ。
ふん。かかってこい。
花よ。守らなきゃ。うん、よっ、あ、今、
脆い。はあ。少し交代だ。迅速に動こう。いつまでもグズグズしてはいられない。来い。邪魔だ。この盾はそう脆くない。塵と化せ。この盾はそう脆くない。報告書を作成しなくては。
任せてください。お、進化をお見せします。植物だって生きてるんです。
切り裂く。はあ。や。来い。ぜっ。はあ。迅速に動こう。もうすぐ退勤時間だ。まとめてこい。はあ。さあ。ふっ。やっ。来い。ふっ。来い。さあ。邪魔だ。どけ。定時退社だ。私に仕事の依頼？
はあ。